ก่อนที่จะไปฟังนิทาน ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ป้าพาเป็นคนข้างบ้านที่ใครๆในซอยก็รู้จักกันดี ในเรื่องชอบนินทา ไม่ว่าบ้านไหนจะมีเรื่องอะไร ป้าพาก็จะต้องเป็นคนแรกที่รู้และเอามาพูดต่อ แต่สิ่งที่เด่นชัดที่สุดคือ ป้าพามักชอบยกยอลูกสาวตัวเอง ลูกสาวของป้าพาชื่อแก้ม แก้มเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตาที่สวยหุ่นดี และความสวยนี้ยิ่งทำให้ป้าพาภูมิใจและอวยลูกสาวของตัวเองหนักเข้าไปใหญ่ ป้าพามักจะอวยลูกสาวตัวเองว่าเก่งและดีเลิศกว่าใคร โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับลูกสาวบ้านอื่นๆ ทุกครั้งที่เจอป้าพา เธอมักจะเริ่มบทสนทนาด้วยการเล่าเรื่องไม่ดีของคนอื่นๆในซอย นางหนูบ้านหลังโน้นสิ รู้ไหม ไปเที่ยวกลางคืนทุกวัน กลับมาตอนเช้าตลอด ไม่น่ารักเลย ป้าพาบ่นพลางเบ้ปาก ก่อนจะรีบพูดถึงแก้ม แต่แก้มน่ะ เขาเป็นเด็กดี ทำงานหนัก ขยัน ดูแลแม่ตลอด ไม่เคยออกไปทำตัวไร้สาระเหมือนลูกบ้านอื่นๆ คนฟังส่วนใหญ่มักจะเงียบไม่กล้าเถียง เพราะทุกคนรู้ดีว่าลูกสาวป้าพาก็ไม่ได้ต่างอะไร แก้มเองก็เที่ยวกลางคืนบ่อย ไปแฮงเอาท์กับเพื่อนแทบทุกวัน แต่ป้าพามักจะปกป้องลูกสาวตัวเองไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน ป้าพามักจะเดินเยี่ยมบ้านนู้นออกบ้านนี้ วันหนึ่งป้าพาเดินไปเยี่ยมบ้านป้าเล็ก บ้านที่มีลูกสาวชื่อฝ้าย ซึ่งเพิ่งเรียนจบและเริ่มทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศ ฝ้ายเป็นเด็กขยันและเรียบร้อย คนในซอยต่างก็ชื่นชม แต่ป้าพากลับมักจะหาจังหวะมาเกทับอยู่เสมอ อ้าว ป้าเล็ก ฝ้ายได้งานทำแล้วหรอ ป้าพายิ้มแปลกๆ พร้อมทำท่าชื่นชม แต่สายตากลับฉายความยโส ดีนะที่หางานได้ แก้มลูกฉันน่ะ ทำงานบริษัทใหญ่ตั้งนานแล้ว เงินเดือนสูงลิบลิ่ว ขนาดเพิ่งได้ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายด้วยนะ บอกเลยว่าเก่งกว่าลูกคนอื่นๆในซอยนี้มาก ป้าเล็กยิ้มแห้งๆ ก่อนจะตอบด้วยความสุภาพ อ๋อ ดีจังเลยนะคะ ลูกสาวป้าพาเก่งมากจริงๆ ฝ้ายเองเพิ่งเริ่มทำงาน ต้องเรียนรู้ไปเรื่อย ป้าพาหัวเราะเบาๆและพูดต่อ อุ๊ย ไม่ต้องห่วงหรอก ฝ้ายยังเด็ก เดี๋ยวก็เก่งขึ้น แต่ถ้าอยากให้ลูกเก่งแบบแก้ม ก็ต้องฝึกเรื่องความขยันมากกว่านี้นะ แก้มน่ะ เขาไม่เคยออกไปเที่ยวเล่นแบบวัยรุ่นทั่วไป ขนาดงานเลี้ยงบริษัทก็ไม่ได้ไปนะ เอาแต่ทำงานอยู่บ้านจนเลื่อนตำแหน่งเร็วอย่างนี้แหละ ทุกคนในซอยต่างรู้ดีว่าแก้มกลับบ้านดึกแทบทุกวัน เพราะไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยๆ และพลาดงานสำคัญอยู่เป็นประจำ ป้าเล็กแอบถอนหายใจ แต่ยังคงรับยิ้มตามมารยาท อีกวันหนึ่งป้าพาไปเยี่ยมบ้านป้าน้อย ลูกสาวของป้าน้อยชื่อแพร เป็นเด็กเรียบร้อยและเก่งในเรื่องงานฝีมือ แต่ป้าพาก็ไม่วายต้องมาเกทับอีก แพรเก่งเนอะ ทำงานฝีมือขายด้วย ดีจังเลย ป้าพายิ้มอย่างเอ็นดู แต่สายตาแอบดูถูกเล็กๆ แต่ถ้าจะให้ดีต้องเรียนอะไรที่มันทันสมัยกว่านี้นะ แก้มน่ะ เดี๋ยวนี้เขาไปเรียนต่อต่างประเทศ พอจบกลับมาทำงานใหญ่ๆรอเต็มไปหมด ไม่ต้องมาทำงานอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้หรอก ป้าน้อยยิ้มอย่างใจเย็น แพรเขาชอบงานฝีมือนะคะ ทำแล้วมีความสุข ป้าพาหัวเราะ อุ๊ย งานฝีมือก็ดีค่ะ แต่ถ้าจะให้ลูกประสบความสำเร็จแบบแก้ม ก็ต้องคิดให้ไกลค่ะ งานพวกนี้มันอาจจะดูดีตอนนี้ แต่ในอนาคตน่ะ ลูกสาวป้าพากำลังจะเปิดธุรกิจใหญ่โต เป็นเจ้านายตัวเองแล้วนะ ลองให้แพรไปคุยกับแก้มบ้างสิ เผื่อจะได้ไอเดียใหม่ๆ ป้าน้อยได้แต่พยักหน้าอย่างข่มใจ เพราะรู้ว่าป้าพาก็แค่ต้องการอวยลูกตัวเอง คนในซอยต่างรู้พฤติกรรมของแก้มดี แก้มชอบเที่ยวกลางคืนเป็นชีวิตจิตใจ เธอมักจะไปเที่ยวอยู่บ่อยครั้ง และบางครั้งถึงขั้นมีข่าวลือว่า แก้มทะเลาะตบตีกับเพื่อนที่ผับ เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตจนต้องขึ้นโรงพักเพื่อเคลียร์ปัญหา และก็มักจะเป็นเช่นนี้อยู่บ่อยครั้ง ป้าพายังแก้ตัวให้ลูกสาวว่า เพื่อนมันน่ะ พาแก้มไปเสียคน แก้มไม่ผิดหรอก นางพวกนี้แหละที่มันไม่ดี คืนวันศุกร์ แก้มชวนเพื่อนบ้านที่ชื่อมิ้นไปเที่ยวผับดังในตัวเมือง ซึ่งมิ้นเองเป็นคนที่ค่อนข้างเรียบร้อยและไม่ชอบเที่ยวกลางคืน แต่แก้มยืนกรานว่าจะเลี้ยงอาหารเย็นและพาไปดูคอนเสิร์ตของนักร้องที่มิ้นชอบ ไปเถอะน่ามิ้น แกไม่เคยไปผับเลย ไม่สนุกหรอกถ้าเอาแต่ทำตัวเรียบร้อยแบบนี้ แก้มพูดพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ฉันเลี้ยงเอง แกแค่ไปเป็นเพื่อนฉันก็พอ แก้มคะยั้นคะยอให้มิ้นไปเที่ยวเป็นเพื่อน เพราะเพื่อนกลุ่มที่แก้มไปเที่ยวด้วยเป็นประจำ ไม่มีใครอยากไปกับแก้ม เพราะเอือมกับพฤติกรรมของแก้มที่ไปเที่ยวด้วยทีไรก็ต้องมีเรื่องทะเลาะตบตีทุกครั้ง และทุกครั้งก็ต้องจบลงที่สถานีตำรวจ มิ้นลังเลอยู่ครู่นึงก่อนจะตอบรับแบบไม่เต็มใจนัก ด้วยความคิดที่ว่าแค่ไปดูคอนเสิร์ตคงไม่เป็นไร คืนนั้นแก้มกับมิ้นไปเที่ยวกันจนดึก แก้มไม่ยอมหยุดแค่คอนเสิร์ต แต่พามิ้นไปต่อที่ผับอีกหลายแห่ง กว่าจะกลับถึงบ้านก็เกือบเช้า พอถึงบ้านป้าพาเห็นลูกสาวกลับมาพร้อมเพื่อนก็รีบโวยวาย นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ทำไมกลับดึกแบบนี้แก้ม ป้าพาตวาดลั่น แล้วนั่นมิ้นอีกเหรอ นี่มันชวนแกออกไปเที่ยวกลางคืนใช่ไหม ฉันบอกแกแล้วว่าอย่าคบเพื่อนพวกนี้ มันจะพาแกเสียคน แก้มรีบหาข้อแก้ตัวอย่างรวดเร็ว แม่ มิ้นชวนหนูเอง หนูไม่อยากไปหรอก แต่เขาเซาซีจนต้องตามใจ ไม่อย่างนั้น หนูก็กลัวเพื่อนเขาจะน้อยใจ ป้าพาหน้าแดงด้วยความโกรธ อ้าว นี่มันชวนแกเหรอ เดี๋ยวฉันจะไปหาพ่อแม่มันเอง จะบอกให้รู้ว่าลูกสาวมันพาลูกฉันไปเสียคน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วนะ ที่ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะว่าทุกครั้งที่แก้มกลับบ้านดึกๆดื่นๆ ก็มักจะเอามิ้นมาอ้าง ว่าพามิ้นไปกินข้าวบ้าง ไปซื้อของเป็นเพื่อนมิ้นบ้าง ไปเที่ยวกับมิ้นบ้าง ทั้งที่ความจริงแล้ว แก้มมักจะไปเที่ยวกับเพื่อนอีกกลุ่ม เช้าวันรุ่งขึ้น ป้าพาเดินไปบ้านมิ้นอย่างรวดเร็วไม่รอช้า พอไปถึงป้าพาก็เริ่มบ่นทันที นี่คุณจันคะ ลูกสาวคุณชวนแก้มไปเที่ยวกลางคืนจนดึกจนดื่น ทำไมไม่อบรมลูกบ้างว่าการไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์มันไม่ดี ลูกฉันเสียคนเพราะลูกคุณเลยนะ ป้าพาพูดด้วยน้ำเสียงดุดัน คุณจันถึงกับตกใจ เพราะรู้ว่าลูกสาวของตัวเองไม่ใช่คนที่ชอบเที่ยวกลางคืน จึงพยายามอธิบาย อุ๊ย ป้าพา มินไม่ใช่เด็กเที่ยวกลางคืนนะคะ แกน่าจะตามใจเพื่อนมากกว่า แก้มอาจจะเป็นคนชวนไปก็ได้นะ ป้าพากลับไม่ฟัง ไม่จริง แก้มน่ะ ไม่เคยเที่ยวกลางคืนแบบนี้มาก่อนหรอก มิ้นเป็นคนชวนแน่ๆ พาลูกฉันเสียคนจริงๆ ฉันไม่ยอมให้ลูกฉันคบกับมิ้นอีกแล้ว คุณจันทำอะไรไม่ถูก ได้แต่นิ่งเงียบ เพราะรู้อยู่แก่ใจว่า มิ้นน่าจะถูกแก้มชวนไป แต่ไม่อยากให้มีเรื่องบานปลาย คนในซอยเริ่มเบื่อหน่ายกับการพูดอวยของป้าพาที่คอยเกทับลูกบ้านอื่นไม่หยุด หลายคนเลือกที่จะไม่สนใจและไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก แต่บางคนก็คุยกันลับหลัง ป้าพานี่เก่งเนาะ ทำเป็นมองไม่เห็นความจริงของลูกตัวเอง คนหนึ่งพูดขึ้น เธอก็รู้ว่าป้าพาเป็นคนยังไง จะเถียงไปก็เหนื่อยเปล่า เพื่อนบ้านในซอยอีกคนถึงกับส่ายหัว ถึงแม้ทุกคนจะรับรู้พฤติกรรมของป้าพาและแก้ม แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดตรงๆ เพราะรู้ดีว่าถ้าพูดอะไรไป ป้าพาก็จะตอบกลับด้วยการพูดให้ร้ายคนอื่น หรือหาข้ออ้างมาปกป้องลูกสาวของตัวเองจนได้ และพฤติกรรมของแก้มอีกอย่างก็คือ แก้มเป็นคนที่มีนิสัยชอบเปลี่ยนผู้ชายไม่ซ้ำหน้า บางครั้งคบกับคนนี้ได้ไม่ถึงเดือน ก็เลิกแล้วไปคบกับคนใหม่ ทุกคนในซอยต่างรู้ดีและมักจะพูดกันลับหลัง แก้มมักจะพาผู้ชายต่างหน้ามาที่บ้านบ่อยๆ บางครั้งเป็นคนขับรถหรู บางครั้งก็เป็นหนุ่มพนักงานออฟฟิศ แต่ไม่เคยเห็นใครอยู่ยืดสักคน แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ป้าพากลับทำเป็นไม่รับรู้ถึงพฤติกรรมของลูกสาวตัวเอง เมื่อมีคนมาพูดถึงแก้ม ป้าพาก็จะรีบปัดความผิดของลูกสาวตัวเองออกไปทันที และหันไปนินทาคนอื่นแทน วันหนึ่ง ป้าพาเดินไปเจอป้าใหญ่ที่นั่งอยู่หน้าบ้าน ป้าใหญ่เป็นแม่ของแอน ลูกสาวที่เพิ่งเลิกกับแฟน เพราะจับได้ว่าแฟนของแอนแอบนอกใจ ป้าพาไม่พลาดโอกาสนี้ที่จะพูดแขวะ เห็นแอนเลิกกับแฟนแล้วเหรอป้าใหญ่ อุ๊ย ฉันน่ะ บอกแล้วว่าเดี๋ยวนี้พวกวัยรุ่นสมัยนี้ มันก็ไปกันไม่รอดหรอก คนเราเลือกแฟนต้องดูดีๆหน่อย อย่าเลือกใครก็ได้มาเป็นแฟน ไม่งั้นก็เจ็บตัวแบบนี้ ป้าพาพูดพลางหัวเราะเบาๆ ป้าใหญ่ทำหน้าไม่สู้ดีนัก แต่ยังพยายามตอบกลับอย่างสุภาพ แอนมันยังเด็กค่ะ ยังไม่เข้าใจความรักดีเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวคงจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ป้าพาหัวเราะอย่างเหนือกว่า อุ้ย ถ้าเป็นลูกฉันน่ะหรอ แก้มไม่เคยเจอปัญหาเรื่องผู้ชายหรอก เพราะแก้มคบใคร ใครก็ติดหนึบทั้งนั้น ผู้ชายรวยๆน่ะ ไม่เคยนอกลู่นอกทางกับแก้มหรอก ไม่เหมือนลูกคนอื่นๆ ที่เลือกคนผิดจนเสียใจไปหมด คนในซอยที่ฟังต่างทำหน้าไม่พอใจ เพราะรู้ดีว่าแก้มน่ะ เปลี่ยนผู้ชายบ่อยจนจำชื่อแทบไม่ทัน บางคนก็มาทะเลาะกันที่หน้าบ้านแก้มด้วยซ้ำ แต่ป้าพายังคงไม่ยอมรับความจริง ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น และยังคงนินทาคนอื่นต่อไป ช่วงเย็นของวันเดียวกัน แก้มพาผู้ชายคนใหม่เข้ามาในบ้านอีกครั้ง ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ดูดีในชุดสูทแต่พอไม่ถึงอาทิตย์ก็เลิกกันเหมือนทุกครั้ง แก้มเลิกกับผู้ชายอย่างง่ายดายและไม่มีทีท่าว่าจะเปลี่ยนนิสัย ทุกคนในซอยเห็นหมด แต่ป้าพากลับยังเอาแต่พูดถึงเรื่องคนอื่น ได้ยินว่านางจ๋าลูกบ้านข้างๆไปมีแฟนเป็นเด็กเสิร์ฟหรอ โอ๊ย แบบนี้ชีวิตไม่เจริญหรอก ต้องเลือกคนที่เหมาะสมสิ จะได้มีอนาคตดีแบบแก้ม ลูกฉันคัดคนที่ดีๆเท่านั้นนะ ไม่เหมือนคนอื่นที่พลาดไปแล้วก็กลับตัวไม่ได้ ป้าพาพูดอย่างภาคภูมิใจ ทั้งที่ลูกสาวตัวเองพังความสัมพันธ์ไปหลายครั้งแล้ว คนฟังได้แต่นิ่งอึ้ง เพราะไม่มีใครกล้าพูดความจริงกับป้าพา คืนหนึ่ง แก้มพาผู้ชายคนใหม่มาที่บ้าน และพวกเขาทะเลาะกันเสียงดังจนข้างบ้านเริ่มได้ยิน แก้มพูดจาเสียงแข็งใส่ผู้ชายคนนั้น ซึ่งก็โต้ตอบกลับด้วยน้ำเสียงโมโห แกไม่รู้จักพอเลยเหรอแก้ม ฉันทนไม่ไหวแล้ว เสียงผู้ชายตะคอกลั่น ถ้าไม่พอใจก็เลิกไปเลย ฉันไม่ง้อแกหรอก แก้มตะโกนกลับจนดังลั่นบ้าน ข้าวของถูกปาไปปามา มีเสียงกระแทกประตูบ้านดังปั้ง ทำเอาคนในซอยสะดุ้ง ป้าพาที่นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น รีบออกมาเห็นว่าลูกสาวกำลังทะเลาะกับผู้ชายอีกคนนึง เธอรีบพุ่งตัวเข้าไปด่าผู้ชายคนนั้นทันที ออกไปเลย อย่ามายุ่งกับลูกฉันอีก คนอย่างแกไม่คู่ควรกับแก้มหรอก ป้าพาตวาดเสียงดัง ผู้ชายคนนั้นโต้ตอบกลับ ป้าเองนั่นแหละ ที่ไม่รู้จักลูกตัวเอง ไม่รู้จักสั่งสอนลูก แก้มน่ะ มันไม่ได้ดีอย่างที่ป้าคิดหรอก ป้าพายิ่งโกรธหนัก ออกไป ลูกฉันน่ะ perfect คนอย่างแกมันไม่คู่ควรจะอยู่กับลูกฉัน หลังจากผู้ชายคนนั้นเดินจากไปป้าพาหันมาหาแก้มที่ยังหน้าบึ้ง แก้มเองก็ดูไม่ยอมแพ้แม่ และทันทีที่ประตูปิดลง พวกเขาก็เริ่มทะเลาะกัน แม่ ทำไมต้องมายุ่งเรื่องของหนูตลอด แก้มตะคอกใส่ป้าพา ทุกครั้งที่หนูคบใคร แม่ก็จะมาทำแบบนี้ หนูไม่ใช่เด็กแล้วนะ ป้าพายังคงยืนกราน ก็เพราะแม่รักแกถึงต้องปกป้อง คนพวกนั้นมันไม่ดีพอสำหรับแกหรอก แก้มส่ายหน้าอย่างเหลืออด แม่ไม่เคยคิดเลยเหรอว่าปัญหาน่ะอยู่ที่หนูเอง หนูไม่ได้ดีอย่างที่แม่หลอกตัวเองว่าหนูเป็น หนูเปลี่ยนผู้ชายกี่คนแล้วก็ไม่มีใครทนหนูได้สักคน ป้าพาอึ้งไปชั่วครู่ แต่กลับยังไม่ยอมรับฟัง ไม่ใช่ความผิดของแก เป็นเพราะพวกนั้นต่างหากที่ไม่ดีพอ แก้มถอนหายใจแรง แม่ไม่เคยฟังหนูเลย หนูเบื่อแล้วกับการที่แม่ทำเหมือนหนูเป็นคนดี ทั้งที่หนูก็รู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนดี ทั้งซอยต่างได้ยินเสียงทะเลาะนี้ชัดเจน แต่ป้าพายังคงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเรื่องที่แก้มบอก ทันทีที่รุ่งเช้ามาถึงป้าพาก็ยังเดินออกจากบ้านด้วยท่าทางสง่างามไปนินทาคนอื่นต่อ ราวกับเมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ป้าพาเดินไปบ้านป้าแดงและเริ่มบทสนทนาเดิมๆ ป้าแดงได้ยินไหม นางฝ้ายลูกสาวป้าเล็กน่ะ เพิ่งจะเลิกกับแฟนอีกแล้ว ไม่รู้จะไปเกาะคนอื่นกินอีกกี่คน ป้าแดงทำหน้าเบื่อหน่ายและพยายามเปลี่ยนเรื่อง แต่ป้าพายังคงพูดต่อ แต่ลูกฉันน่ะ ไม่มีวันเป็นแบบนั้นหรอก แก้มเลือกคนดีๆทั้งนั้น ไม่เคยพลาดแบบคนอื่นเลย หลังจากแก้มทะเลาะกับผู้ชายคนนั้นครั้งใหญ่ ความสัมพันธ์ของเธอกับแม่ก็ยิ่งแย่ลง แก้มเริ่มออกจากบ้านบ่อยขึ้น กลับบ้านดึกจนแทบไม่คุยกับแม่ และในที่สุด วันหนึ่ง ความจริงที่ไม่อาจปกปิดก็ปรากฏขึ้น แก้มตั้งท้องโดยไม่มีพ่อ ไม่มีใครรู้ว่าพ่อของเด็กเป็นใคร เมื่อป้าพารู้ข่าวนี้ เธอตกใจและโกรธอย่างหนัก ไม่เชื่อว่าลูกสาวของเธอจะต้องเผชิญกับเรื่องแบบนี้ แก้ม แกทำให้ครอบครัวเราอับอายไปหมด ป้าพาตวาดลั่น ขณะที่แก้มนั่งนิ่งบนโซฟา สายตาของเธอเต็มไปด้วยความอับอายและความเศร้า แต่ก็ไม่ได้โต้เถียงกับแม่อีกต่อไป แม่จะโทษหนูคนเดียวก็ไม่ได้ แม่ก็มีส่วนทำให้หนูเป็นแบบนี้ แก้มพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น หนูพยายามทำตามที่แม่ต้องการตลอด แต่สุดท้ายหนูก็ล้มเหลว ป้าพาหน้าชา เธอเริ่มรู้สึกผิดในใจลึกๆ แต่ยังไม่กล้าสารภาพความผิดของตัวเอง ข่าวเรื่องแก้มตั้งท้อง แพร่กระจายไปทั่วซอย เพื่อนบ้านที่เคยได้ยินแต่เรื่องเกทับลูกสาวคนอื่นจากป้าพา ตอนนี้กลับรู้สึกสงสารแก้ม เพราะเห็นชัดเจนว่าเธอต้องผ่านความยากลำบากอย่างมาก ป้าเล็ก ป้าน้อย และเพื่อนบ้านคนอื่นๆ เริ่มมาเยี่ยมแก้ม โดยไม่สนใจเรื่องอับอายของป้าพา พวกเขานำอาหารและของใช้ที่จำเป็นมาให้ พร้อมทั้งให้กำลังใจแก้ม แก้ม อย่าเครียดไปนะ ยังไงลูกในท้องก็ต้องการกำลังใจจากแกเต็มที่ ป้าน้อยพูดพร้อมลูบหลังแก้มเบาๆ พวกเราจะช่วยดูแลเธอเองนะไม่ต้องห่วง ป้าเล็กเสริม แก้มมองหน้าพวกเขาด้วยความซาบซึ้ง ใบหน้าที่เคยแข็งกร้าวและมั่นใจ กลับเต็มไปด้วยความเศร้าและความอ่อนแอ แต่สำหรับป้าพา ความรู้สึกอับอายมันช่างยากจะทนไหว ในซอยที่เคยคิดว่าตัวเองสูงส่งกว่าคนอื่น ตอนนี้เธอกลับรู้สึกต่ำต้อย เธอไม่กล้าออกไปพบปะใครเลย ไม่กล้าสบตาเพื่อนบ้านที่เคยนินทาพวกเขา เช้าวันหนึ่งป้าพาเดินออกมาหน้าบ้าน และเห็นป้าเล็กกับป้าน้อยกำลังช่วยแก้มจัดของ เธอรู้สึกสำนึกผิดและน้ำตาก็เริ่มคลอเบ้า เมื่อเห็นว่าคนอื่นๆยังคงให้กำลังใจลูกสาวของเธอ แม้ว่าแก้มจะทำผิดพลาดขนาดไหน ป้าพาเดินเข้ามาหาแก้มและเพื่อนบ้านด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ยังช่วยดูแลลูกฉัน ฉันขอโทษสำหรับทุกเรื่องที่ผ่านมา น้ำตาเริ่มไหลออกมาจากตาของป้าพา เพื่อนบ้านต่างหันมามองด้วยความเห็นใจ ป้าน้อยยิ้มเบาๆและพูดด้วยความอบอุ่น ป้าพา คนเราพลาดกันได้ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ที่สำคัญคือเราต้องช่วยกัน ลูกสาวของป้าเข้มแข็งกว่าที่คิดนะคะ แก้มมองแม่ของเธอที่ตอนนี้น้ำตานองหน้า หัวใจเธออ่อนโยนลง แม้จะเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เธอก็ยังต้องเดินหน้าต่อไป แม่ หนูจะไม่โทษแม่อีกแล้ว แต่หนูอยากให้แม่ยอมรับตัวเอง ยอมรับความจริงบ้าง แก้มพูดเบาๆ ป้าพาพยักหน้าเบาๆ ขณะที่น้ำตายังคงไหล แม่ขอโทษแก้มนะลูก แม่ผิดเองที่ไม่เคยฟังลูกเลย แม่พยายามจะเปลี่ยนตัวเอง แม่สัญญา ในที่สุดป้าพาก็สำนึกผิด และเริ่มตระหนักได้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเริ่มจากตัวเธอเอง ไม่ใช่การคอยนินทาหรือแข่งขันกับคนอื่นอีกต่อไป เธอเลือกที่จะอยู่เคียงข้างลูกสาวในช่วงเวลาที่ยากลำบาก และเรียนรู้ที่จะรับฟังและให้กำลังใจลูกสาวอย่างแท้จริง